ติดตามความเคลื่อนไหวสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดปัตตานีกับรายการเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมปัตตานีปี 67 โดยทีมงานสถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะช่วงนี้มาติดตามข่าวต้นชั่วโมงค่ะเกาะติดสถานการณ์น้ำ กับในช่วงของสถานการณ์น้ำท่วมปี 2567 กับดิฉันพัชรายิ่งดำนุ่นค่ะช่วงบ่ายวันนี้นะคะท้องฟ้าครึ้มนะคะ มีแนวโน้มเรื่องของฝนจะตกในช่วงภาคบ่ายวันนี้ด้วยนะคะตามที่ กรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการประกาศแจ้งเตือนนะคะในลักษณะอากาศในห้วงวันที่ 3-5 ธันวาคมนี้ค่ะในพื้นที่ภาคใต้ของเราก็จะมีฝนเพิ่มเติมเข้ามานะคะในขณะที่ก่อนหน้านี้ค่ะก็มีระดับน้ำเริ่มลดระดับในหลายพื้นที่นะคะก็จะทำให้ พี่น้องประชาชนได้มีการจัดเตรียมนะคะทั้งเรื่องของข้าวปลาอาหารนะคะรวมทั้งเรื่องของการ ทำความสะอาดสำรวจนะคะซ่อมแซมสิ่งที่ชำรุดเสียหายนะคะแล้วก็เตรียมที่จะรับในห้วงของฝนที่จะตกในห้วง 3-5 ธันวาคมนี้ต่อไปด้วยค่ะในขณะที่เรื่องของการใช้เส้นทางการเดินทางการจราจรในหลายจุดตอนนี้ก็สามารถ ที่จะเดินทางได้แล้วนะคะอาจจะมีบางช่วงที่ยังคงมีน้ำท่วมขังบริเวณเส้นทางจราจรอยู่นะคะที่ ติดริม ข้างทางนะคะอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ถ้าการเดินทางทุกจุดนะคะก็ขอให้มีการติดตามแล้วก็ตรวจสอบเป็นเรื่องของการเดินทางก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะตอนนี้เท่าที่เช็คภาพรวมทั้งหมดนะคะเส้นทางสายหลักก็สามารถเดินทางได้แล้วนะคะทั้งในส่วนของรถ ขนาดใหญ่นะรถใหญ่แล้วก็รถเล็กนะคะแต่ว่าก็อยากจะให้ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังด้วยค่ะสำหรับการใช้เส้นทางในพื้นที่ที่น้ำเริ่มลดระดับนะคะแต่ว่าอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องของสภาพเส้นทางที่อาจจะมีความไม่พร้อมนะคะหรืออาจจะมีลักษณะถนนลื่นแล้วก็ที่สำคัญเรื่องของสิ่งกีดขวางต่างๆนะคะก็อาจจะต้องตรวจเช็คความพร้อมก่อนการเดินทางแล้วก็ตรวจเช็คความพร้อมของยานพาหนะของท่านก่อนการเดินทางทุกครั้งด้วยเช่นเดียวกันค่ะส่วนอีกเรื่องนึงที่ต้องฝากย้ำก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะในช่วงน้ำลดก็มักจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะที่จะมาในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคน้ำกัดเท้านะคะสำหรับท่านที่ไปเดินลุยน้ำย่ำน้ำแล้วก็อาจจะเช็ดล้างทำความสะอาดได้ไม่ดีพอก็อาจจะมีอาการคันนะคะบริเวณง่ามนิ้วเท้านะคะหรือบริเวณ จุดที่ท่านอาจจะมีรอยบาดแผลนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของต้องดูแลล้างเท้าให้สะอาดนะคะเช็ดให้แห้งแล้วก็ทายาที่สำคัญเรื่องของ ยาแก้เชื้อนะคะในการแก้น้ำกัดเท้านะคะอันนี้ก็จะ ช่วยป้องกันแล้วก็ลดอาการคันได้นะถ้าหากว่าปล่อยทิ้งนานไปก็อาจจะเกิดอาการอักเสบแล้วก็อาจจะมีอาการคันเรื้อรังก็อาจจะส่งผล กระทบต่อสุขภาพได้ค่ะรวมทั้งเรื่องของโรคตาแดงโรคฉี่หนูที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะโดยเฉพาะเด็กๆที่ไปเล่นน้ำหรือท่านที่เดินลุยน้ำหรือในเรื่องของมือของเรานะคะที่อาจจะสัมผัสกับน้ำที่สกปรกแล้วก็อาจจะไม่ได้เช็ดหรือว่าล้างมือสะอาดดีพอนะเราไปจับตาขยี้ตานะคะก็อาจจะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ บริเวณจุดที่เป็นเยื่อบุตานะโดยเฉพาะโรคตาแดงก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงหลังจากน้ำลดได้นะคะรวมถึงในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะเพราะว่าจากที่เราเคยเจอฝนแล้วก็มาเจอแดดก็อาจจะทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทันก็มีอาการเป็นไข้เป็นหวัดอาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะคะตอนนี้เรื่องของหน่วยในการดูแลด้านสุขภาพนะคะก็จะมีหน่วยงานของสภากาชาดไทยนะคะในการออกหน่วยร่วมกับ ทางด้านหน่วยงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานีนะคะทั้งจุดที่เป็นศูนย์พักพิงนะคะแล้วก็ในเรื่องของหน่วยบริการเคลื่อนที่สำหรับดูแลสุขภาพของประชาชนนะคะก็ฝากย้ำในช่วงเวลานี้ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็พยายามย้ำเด็กๆไม่ให้ลงเล่นน้ำนะคะเพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีสำหรับเด็กแล้วก็รวมถึงในเรื่องของอาหารการกินที่ท่านได้รับอาหารกล่องแล้วนะคะก็ควรจะต้องมีการล้างมือก่อนการรับประทานทุกครั้งนะคะและเมื่อทานอาหารเสร็จให้มีการเก็บใส่ถุงนะคะหรือปิดให้มิดชิดนะคะเพราะว่าขยะก็อาจจะทั้งทำให้เกิดมลพิษนะคะเป็นมลภาวะตามมาหลังจากภาวะ น้ำลดหรือว่าหลังจากน้ำท่วมไปแล้วก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องของโรคท้องเสียนะคะหรือว่าสิ่งที่การจัดการด้านสุขาภิบาลที่ถูกต้องก็เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับในช่วงของสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ด้วยค่ะก็ขอส่งกำลังใจแล้วก็สามารถติดตามอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมนะคะในช่วงของรายการเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมในช่วง16 นาฬิกาหรือว่า 4 โมงเย็นในช่วงเย็นนี้ด้วยค่ะจบข่าวพัชรายิ่งดำนุ่นสถานีวิทยุมอ.ปัตตานีรายงาน
เกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมปัตตานีปี 67 สร้างสรรค์รายการโดย สถานีวิทยุมอ.ปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์